รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือจากภัยคุกคามไวรัสลัมปีสกิน นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้การต้อนรับนายประภัตรโพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในโอกาสที่เดินทางมาติดตามตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือในจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมได้มอบเวชภัณฑ์และอาหาร ที เอ็ม อาร์ รวมทั้งเสริมสร้างความเข้าใจรณรงค์ให้เกษตรกรพ่นยากำจัดแมลงดูดเลือดซึ่งเป็นพาหะของโรคลัมปีสกินที่วัดบ้านโนนสว่างตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดและที่โรงเรียนบ้านท่าเสียวตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือให้การต้อนรับ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีจำนวนอำเภอ ยี่สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตำบล สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้านมีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบเก้า คนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรและมีการเลี้ยงปศุสัตว์เป็นอาชีพเสริมได้แก่โคเนื้อ สองแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยแปด ตัวโคนม แปดร้อย ตัวและกระบือ หกหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวพบสัตว์ป่วยจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ตัวรักษาหาย แปดพันหกร้อยเก้าสิบสาม ตัวยังคงเหลือสัตว์ป่วย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว สัตว์ตาย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวโดยที่ผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกข้าวมาปรับเปลี่ยนเป็นการทำเกษตรที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ซึ่งมีการเลี้ยงปศุสัตว์มูลค่าสูงเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรสำหรับโรคลัมปีสกินที่ระบาดในโคกระบือในขณะนี้ถือเป็นปัญหาภัยคุกคามที่สำคัญของเกษตรกรในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างมากดังนั้นหน่วยงานทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคีเครือข่ายร่วมมือกันเร่งการจัดการกับการระบาดของโรคดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนในโอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้มอบเวชภัณฑ์อาหาร ที เอ็ม อาร์ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคและการรณรงค์พ่นยากำจัดแมลงดูดเลือดซึ่งเป็นพาหะของโรคลัมปีสกินซึ่งได้เน้นย้ำให้เกษตรกรดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรครวมทั้งมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในการเลี้ยงสัตว์เพื่อให้เกิดความมั่นคงของอาชีพต่อไปทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน